เป้าหมายของยงเจริญคือ พนักงานมีความสุขในการให้การบริการที่ลูกค้าพึงพอใจ และสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียน ภายใต้การบริหารจัดการอย่างยั่งยืนค่ะ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจในการให้การบริการ เรามีความเชื่อว่าหากพนักงานมีความสุข ก็จะสามารถบริการลูกค้าด้วยสติ ซึ่งทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ และการทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นแนวคิดของโครงการ MIO คล้ายกับสิ่งที่เราทำอยู่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เราสนับสนุนให้พนักงานมีการนั่งสมาธิ แล้วก็นำไอเดียของ Happy Workplace มาประยุกต์ใช้ในที่ทำงาน พอได้ทราบรายละเอียดของโครงการเพิ่ม ก็รู้สึกว่าดีค่ะ เพราะว่าไม่มีข้อจำกัดทางศาสนา พนักงานทุกคนสามารถปฏิบัติได้
สำหรับคณะกรรมการ MIO ทั้ง สิบสอง คนนะคะ ก็เราเริ่มจากการที่คัดเลือกพนักงานจากหลาย ๆ แผนก เราก็จะดูว่าคนที่สามารถที่จะเป็นคณะกรรมการเนี่ย มีคิดบวก อยู่ในตัวเองนะคะ เราก็เริ่มจากนำไปอบรมที่อัมพวา แล้วหลังจากที่อบรมกลับมาแล้วเนี่ยห้าวัน เราก็กลับมาเป็น ตัวแทนของพนักงานทั้งบริษัท เพื่อรับผิดชอบกิจกรรมของโครงการ MIO ค่ะ